เอาละครับแล้วนี่ก็คือการรีวิวที่เรารอคอยมาแสนนานมากๆเลยนะครับนั่นก็คือปัง Digivice นั่นเองครับผม เอาละฮะแล้วก็ Digivice ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็คือ Digivice ของปี 2020 หรือ Digivice Reboot นั่นเองนะครับผมจากหน้ากล่องนะครับที่เราเห็นก็จะเขียนคำว่า Digivice นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นโลโก้ของ Digimon Adventure ปี 2020 นั่นเองนะครับผม แกะกล่องไปที่เรียบร้อยแล้วนะและนี่ก็คือหน้าตาแพ็กเกจของ Digivice นะครับผมโดยข้างหน้านะครับเราก็จะเห็นว่ามันเป็นรูปของอากุมอนนะครับแล้วก็จะเขียนว่า Digimon Adventure นั่นเองนะครับผม ส่วนข้างล่างก็จะเขียนว่า Digivice แล้วก็สิ่งที่เราคุ้นเคยนะครับบันไดนั่นเองนะครับข้างๆกล่องนี้เราก็จะเขียนว่ามันคือคำว่า Digimon Adventure นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปชมข้างในกล่องกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโดยจากการแกะ กล่องมานะครับ ลักษณะกล่องนะครับก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัว CSA นะครับที่ผมเคยรีวิวไปนะครับใครที่ยังไม่เคยเห็นผมรีวิว CSA สามารถเข้าไปที่ปุ่ม i ด้านบนได้นะครับเปิดมานะครับก็จะเหมือน CSA เลยนะครับเราจะเห็นตัวเครื่องของ Digivice นั่นเองนะครับผมก่อนที่เราจะไปถึงตัวเครื่องนะครับเรามาดูข้างๆก่อนกันดีกว่านะครับว่ามันจะเขียนคำว่า Digivice นะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวเครื่องนะเรามาดูตัวกล่องตรงนี้กันบ้างนะฮะซึ่งกล่องข้างหน้านะครับก็จะมีกิมมิคอยู่ ข้างๆนี่เองฮะเห็นไหม ก็จะเป็นดิจิมอนของเด็กที่ถูกเลือกทั้ง8คนนะครับผมเรามาถึงตัวกล่องที่เป็นตัวแพ็กเกจจริงๆกันบ้างฮะตัว Digivice นะครับในกล่องนะครับก็จะมีตัวเครื่องนะครับแล้วก็ฝาหลังซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันข้างในดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะครับแกะเปิดออกมานะครับก็จะเป็นแบบพลาสติกที่กันกระแทกไว้นะครับแล้วก็จะมีคู่มือเดี๋ยวนี้มันจะเป็นคู่มือให้เราดาวน์โหลดแล้วนะเขาจะไม่ทำคู่มือแบบคู่มือแผ่นใหญ่ๆแล้วอะเนี่ยสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ QR code ตรงนี้นะฮะอ่ะเรามาถึงตัวกล่องบ้างนะครับตัวกล่องนะฮะก็ยังคงมีตาสัญลักษณ์สกินมาให้ข้างในกล่องนะ มาถึงตัวเครื่องของเรากันบ้างนะฮะแกะเลยละกัน ตัวเครื่องฮะฝาหลังนะครับไม่มีตัวเหน็บเข็มขัดแล้วนะ แล้วก็มาถึงตัวเครื่องของเรานะครับโอ้ตัวเครื่องหนักมากหนักจริงๆนะฮะตัวเครื่องนะครับข้างๆก็จะเขียนเป็น อักษรดิจิตอลนะครับอักษรดิจิตอลก็จะเขียนว่า Digital Monster นะครับทั้งบนและล่างเหมือนกับเจ้าตัว Digivice เลยนะครับผม ส่วนข้างหลังก็จะเป็นแบบให้เราใส่ถ่าน 3A 3 ก้อนด้วยกันนะครับลำโพงอยู่ตรงนี้แล้วก็ปุ่มรีเซ็ตอยู่ตรงนี้นะครับไม่มีสวิตช์ปิดเปิดนะ อ่ะเราใส่ถ่านกันแล้วกันนะฮะ 3A 3 ก้อนด้วยกัน แล้วก็3ก้อนโอเคโอ้ พอเปิดเครื่องมานะครับ ใส่ถ่านเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ก็จะเกิดเป็นแสงขึ้นนะครับ ทั้งหมด 8 สีด้วยกัน โดยแสงพวกนี้ก็จะเหมือนกับประจำตัวของแต่ละคนอยู่แล้วนะครับ โดยปุ่มของเจ้าตัว Digivice ตัวนี้นะครับ จะมีทั้งหมดอยู่ 4 ปุ่มนะครับผม เจ้าปุ่มของ Digivice เนี่ย มันจะไม่เหมือนกับตัว Original อย่างเจ้าตัวนี้นะ อย่างเจ้าตัวนี้มันจะเป็นปุ่มยางเห็นไหมแต่อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนปุ่มเลยครับ เป็นปุ่มเสียงจะดังกึก เนี่ยทุกคนจะเห็นไหมเสียงจะดัง ยังไงก็เล่นรักษากันนิดนึงนะครับ เล่นเบาๆกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าอาจจะมีปัญหากับเจ้าตัวปุ่มในอนาคตก็ได้นะครับ เรามาลองเปิดเข้าไปในเครื่องกันเลยดีกว่านะ ที่เล่นค้างไว้ยังเป็นพาวมอนอยู่นะครับ ซึ่งพาวมอนตัวนี้ผมยัง ไม่มีร่างแบบร่างโตเต็มวัยนะ ดิจิมอนที่ผมตอนนี้มีอยู่นะครับ ก็จะเป็นพาวมอนนะครับโกมมอนอากุมอนกาบูมอนปิโยมอน แล้วก็เทนโตมอนนะครับ มีอยู่แค่นี้นะครับผม ซึ่งตัวเครื่อง Digivice ตัวเนี้ยจะเหมือนกับในอนิเมะของ Digimon Adventure เลย โอเคครับ ก็ต่อไปนะครับ เราจะเข้ามาดูเมนูกันแล้วนะครับ เมนูในเครื่องนี้นะครับ มีทั้งหมดแค่ 3 เมนูเท่านั้นนะครับผม เครื่องนี้ไม่มีระบบเขย่าเหมือนกับใน Digivice Original นะ แล้วก็เมนูมีทั้งหมดแค่ 3 เมนูเท่านั้น นั่นก็คือ Status นะครับ Status เราจะสามารถเช็คได้ว่า Digimon นั้นเรามี Status อะไรบ้าง เปลี่ยนร่างได้กี่ร่างแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน win เราจะได้รู้ว่า win เรา stack win ไปทั้งหมดกี่รอบแล้วนะครับ stack ครบแล้วเราจะสามารถเปลี่ยนเป็นตัวไหนได้บ้างนะครับผม ซึ่งอันนี้เราได้โอเมก้าแล้วนะ เราสามารถเลือกดูได้ว่า stat ของแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างนะครับ มาถึง status แล้วต่อไปนะครับ เป็น quest นะครับ มันก็จะเป็น map นะครับ เราสามารถกดเข้าไปดูได้ว่าเราอยู่ area ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ อันนี้มี area 1 นะ area 2 area 3 area 4 area 5 ตัวเครื่องจริงๆอ่ะมีทั้งหมด 12 area นะครับ แล้วก็มีดิจิมอนแบบระดับบอสอยู่แทบทุก area เลยก็ว่าได้นะครับผม ต่อไปก็เป็น System ครับ System สามารถทำได้อยู่แค่ 2 อย่างนะครับ นั่นก็คือปิดเสียง เห็นไหมปิดเสียงไม่มีเสียงแหละ นะครับ กับปิดไฟ ปิดไฟ A ปิดแสงที่อยู่บริเวณรอบๆของตัวเครื่องนี้แหละ นะ ซึ่งอันนี้มันคล้ายๆกับ CSA นะ เรียกว่ากึ่งๆดีกว่า เพราะว่าตัวเครื่องนี้สามารถเล่นได้นะครับ ลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งนะครับของตัว Digivice ปี 2020 นี้นะครับ ก็คือการกดตัวปุ่มยกเลิกข้างล่างนี้นะ ปุ่มตรงนี้นะ กดไปครั้งหนึ่งปุ๊บ เป็นการพบปะดิจิมอนกับดิจิมอนด้วยกันอ่ะ อันนี้บาดเจ็บมาทั้งคู่อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งดิจิมอนแต่ละตัวที่มาพบเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ อันนี้มาเจอโกมามอนแล้วเห็นไหม เจอโกมามอน นี่เดินมาหากันอะไรประมาณเนี้ย โดยรวมประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นแค่ลูกเล่นแบบน่ารักน่ารักเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับผม โอเค เรามาถึงการต่อสู้ของเครื่องนี้กันเลยดีกว่านะครับ เราไปที่ quest ก่อนฮะ เนี่ยยังไม่เริ่มไปไหนเลยนะครับ ก็กดไปปั๊บ ทุกคนได้ยินเสียงไหม เสียงดังมากเลยนะ เสียงเหมือนในแอนิเมชันอะแล้วตอนนี้เราเจอกับฮังกรูมอนนะครับ แล้วก็ใช้ กาบูมอนเนาะ Attack โจมตีไอ้ตรงนี้นะครับ สมมุติเราได้ไอเทมมาเนี่ยมันจะถามว่าเราจะใช้ไอเทมไหม ซึ่งณตอนนี้ผมไม่ใช้ไอเทมนะครับ เพราะว่าไอเทมแต่ละไอเทมจะบวกพลังค่าโจมตีอะไรแตกต่างกันออกไปนะฮะ แล้วก็ระบบการต่อสู้จะเป็นระบบรูเล็ตนะครับ ไม่เหมือนกับระบบใน original นะครับ ในระบบ original จะเป็นการกดปุ่มย้ำๆๆๆๆนะ การต่อสู้เราสามารถยกเลิกได้นะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าสรุปแล้วดิจิมอนที่เราสู้อยู่เนี่ย เราแพ้หรือเราชนะนะครับ แต่ณตอนนี้ผมอยากจะให้ทุกคนได้ดูการต่อสู้ก่อนแล้วกัน โอ้ยเต็มๆบอกเลย ลบกับว่าลบ อันตีไหมล่ะ โอ้ไม่ใช่ฮะสองลูก เรียบร้อยฮะ เรามาเล่นต่อแล้วกัน Area 5 นะครับ Area 5 นี้รู้สึกจะอยู่ในในสู้แอนโดรมอนแล้วเห็นไหม แอนโดรมอนเราต้องใช้ลิลิมอนสู้เนาะแต่ว่าเราไม่มีลิลิมอนอ่ะ งั้นผมขอใช้ วากาลูลูมอนสู้แล้วกัน นะครับ อันนี้ก็จะมีแบบโจมตี เปลี่ยนร่างนะครับ แล้วก็เพื่อนมาช่วยต่อสู้นะครับ การที่จะให้เพื่อนมาช่วยต่อสู้เนี่ย มันจะเป็นดิจิมอนตัวพิเศษนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมสู้กับ วีดรามอนได้แล้วนะครับ ก็จะมีแค่วีดรามอนเท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถเอาดิจิมอนในทีมมาช่วยสู้ได้นะ หรือดิจิมอนของเด็กที่ถูกเลือกคนอื่นๆนั่นแหละ ไม่สามารถเอามาสู้ได้นะ ก็เวลาโจมตีนี่ผมลองเปลี่ยนร่างนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นวาการูมอน นี่ทุกคนเห็นแสงไหม สวยอ่ะ โอ้ นะครับ ใช้ไอเทมไหมไม่ดีกว่า กดรูเล็ตก่อนนะ พอยิ่งระดับดิจิมอนมีการพัฒนาที่สูงขึ้นตัวรูเล็ตจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมมาต่อกันที่ไฟดีกว่านะครับไฟเนี่ยร่างโตเต็มวัยนะครับก็จะวิ่งวนอย่างนี้วิ่งวนอย่างนี้พอร่างสมบูรณ์นะครับก็จะวิ่งแบบวิ่งขึ้นฟึบวืบขึ้นอย่างนี้นะครับร่างสุดยอดนะครับก็จะเป็นวิ่งวน วิ่งวนกันอย่างนี้นะครับระบบการเล่นยังคงเหมือนกับ Digivice ในต้นฉบับอยู่นะครับยิ่ง status การชนะเยอะขึ้นเท่าไหร่ดิจิมอนของเราก็สามารถเปลี่ยนร่างเป็นอีกร่างหนึ่งได้นะครับโอเคนะครับนี่ก็คือการเล่นทั้งหมดนะครับของ Digivice ปี 2020 นะครับ โดยรวมแล้วครับลูกเล่นมันอาจจะดูน้อยไปหน่อยนะระบบอื่นๆก็โดนตัดออกไปเรียบร้อยหมดเลยนะครับจะมีระบบไอเทมที่เข้ามาช่วยในการต่อสู้ของดิจิมอนได้นะครับแล้วก็อันนี้เป็น Secret แล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะมีดิจิมอนที่คุณไม่เคยเห็นในตัวเครื่อง original เราอาจจะได้เห็นดิจิมอนบางตัวนะครับที่คุณคิดว่าอยากจะเห็นมันใน Digimon Adventure นี่นะครับแต่ทีนี้อันนี้ผมขอ อุบอิบไว้ก่อนแล้วกัน ไม่ขอ spoil แล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นตัวอะไร เอาละครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างการเล่นของ Digivice ปี 2020 กันเลยดีกว่านะครับ ไปชมกัน และนี่ก็คือการรีวิวทั้งหมดนะครับของ Digivice ปี 2020 นั่นเองนะครับผม โดยรวมแล้วนะครับ เจ้าตัว Digivice ปี 2020 นี้อาจจะมีลูกเล่นที่ถูกถอดออกไปเยอะพอสมควรนะครับ แต่ทีนี้นะครับโดยรวมแล้วนะครับ มันก็ยังพอมีลูกเล่นอะไรที่เข้ามาเพิ่มเติมบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเล่นเรื่องไฟก็ดีนะครับ รวมถึง Digimon Secret ที่อยู่ในเครื่อง Digivice ปี 2020 นี้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ตอนนี้ยังพอหาได้อยู่นะสำหรับ Digivice ปี 2020 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลือกของหลายๆคนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากไปเขย่าข้างนอก หรือไม่มีเวลาเขย่าเจ้าตัวรุ่น original หรือว่ารุ่น 15 ปีนี้ก็ตามนะครับผม ก็ลองเอา Digivice ปี 2020 นี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ ว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมไอฮิโรชิก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ มาเจอกันใหม่ในการรีวิวครั้งหน้านะครับ มาดูซิว่าเราจะมีอะไรมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันอีกนะครับ เพราะว่าช่องนี้นะครับทำมาเพื่อคนที่รักดิจิมอน แล้วก็แฟนๆที่ชื่นชอบดิจิมอนสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายครับ